คุณผู้ชมก็มีวงเสวนาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการภัยพิบัติด้วย จะมีข้อเสนออะไรไปยังพรรคการเมืองบ้างนะคะ เพื่อทำให้การจัดการภัยพิบัติให้ทันสถานการณ์กับภัยพิบัติในยุคสุดขั้วแบบนี้ เราจะไปติดตามบรรยากาศในงาน Policy Watch Connect จากคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยนะคะ คุณวชิรวิทย์เชิญค่ะ
คาดการณ์นะครับว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติหลังจากนี้นะครับอาจจะเกิดถี่ขึ้นแล้วก็อาจจะคาดเดาได้ยากขึ้นนะครับคุณบุษรินครับทำให้การพูดถึงการรับมือกับภัยพิบัติเป็นสิ่งที่พูดกันอยู่เสมอเพื่อหวังว่าจะป้องกันการสูญเสียครับและในวันนี้เวทีเสวนาก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันนะครับว่าหลังจากนี้คงจะต้องกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นได้ตัดสินใจในการที่จะวางแผนป้องกันและก็จัดการภัยพิบัติขณะเดียวกันสิ่งที่ทุกคนทำไว้อยู่แล้วเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายก็คือสมุดปกแดงซึ่งจะต้องผลักดันให้เข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสี่ให้ได้เพื่อให้รัฐบาลนั้นเอาไปใช้จริงครับ เก้าอี้ว่างที่เห็นนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์กลางวงเสวนาซึ่งก็ไม่ได้หมายถึงที่นั่งที่ไม่ได้มีใครจับจองแต่ว่าสะท้อนถึงผู้คนจำนวนมากนะครับแล้วก็หลายชีวิตที่สูญเสียจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมไทยนะครับซึ่งก็พวกเขานั้นอยากจะมีส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของตัวเองแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ส่งเสียงครับเพื่อไม่ให้บทเรียนจากภัยพิบัติในอดีตรวมถึงความเสี่ยงในอนาคตถูกปล่อยผ่านไปโดยไร้การจัดการอย่างเป็นระบบชาวบ้านและผู้เชี่ยวชาญจากทั้งภาคเหนือภาคใต้ได้ร่วมกันถอดบทเรียนจากประสบการณ์ตรงทั้งในฐานะผู้เผชิญเหตุและผู้ร่วมจัดการภัยพิบัติมาแล้วหลายครั้งในหลายพื้นที่ของประเทศ กระบวนการเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวแต่ว่าผ่านการทำการบ้านมาอย่างต่อเนื่องมีการประชุมแลกเปลี่ยนและสังเคราะห์ข้อเสนอร่วมกันมาหลายรอบจนตกผลึกเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายที่ถูกรวบรวมในเอกสารที่เรียกว่าสมุดปลดอ่าสมุดสมุดปกแดงครับแล้วก็เคยถูกยกระดับไปสู่มติคณะรัฐมนตรีมาแล้วช่วงหนึ่ง วันนี้นะครับในเวที Policy Watch ก็มีความพยายามที่จะผลักดันข้อเสนอในสมุดปกแดงให้บรรจุอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่สิบสี่ซึ่งจะส่งผลให้รัฐบาลนั้นนำไปปฏิบัติจริง โดยนางเพ็ญเพ็ญสุขมากนะครับผู้อำนวยการสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ระบุนะครับว่าสมุดปกแดงนั้นมีการเสนอการปฏิรูประบบจัดการภัยพิบัติโดยกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเป็นหน่วยงานหลักตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจนถึงหลังเกิดเหตุผ่านการให้อำนาจทั้งการทำแผนระบบแจ้งเตือนและการตัดสินใจตามกฎหมายเพื่อเพิ่มความคล่องตัวลดข้อจำกัดงบประมาณและยกระดับประสิทธิภาพการทำงานพร้อมเสนอให้เริ่มสร้างศักยภาพจากระดับอบจ.ก่อนขยายสู่อบต.ครับ
การที่เรามองท้องถิ่นเนี่ยเนื่องจากท้องถิ่นเนี่ยเขามีศักยภาพมีบุคลากร แล้วก็มีทรัพยากรที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะเพราะงั้นเนี่ยการทำให้ท้องถิ่นเนี่ยเป็น setting ที่เข้าใจการจัดการภัยพิบัติเชิงระบบ ตั้งแต่ระยะก่อนเกิดภัยนะคะระยะที่เผชิญเหตุจนกระทั่งระยะฟื้นฟู แล้วก็สามารถมีแผนของตนเองในการจัดการได้เนี่ยมันจะทำให้เกิดการจัดการใน ระยะยาวที่มีความยั่งยืนการแก้กฎหมายมันอาจจะระยะยาวแต่ภายใต้กฎหมายที่มีเนี่ยมันจะมีประเด็นไหนที่จะทำให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถมีอำนาจมาจัดการแบบเบ็ดเสร็จในตัวเองได้
การจัดการภัยพิบัติของไทยติดกับดักการใช้งบประมาณเชิงป้องกันนะครับเนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่กล้าใช้งบเพราะเกรงจะถูกตรวจสอบจากสตงนี่คือข้อสังเกตจากนายพิจิตร รัตนกุลนะครับซึ่งเป็นประธานเครือข่าย สิบเก้า มหาวิทยาลัยด้านภัยพิบัติซึ่งก็มองว่าแนวคิดการประเมินความเสี่ยงและกฎหมายยังเป็นไปในลักษณะตั้งรับไม่สอดคล้องกับความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับขณะที่นายซากีพิทักษ์คุมพลนะครับผู้ดูแลการฟื้นฟูพื้นที่หาดใหญ่ก็บอกว่ากลไกตรวจสอบที่เข้มข้นเกินไปทำให้ผู้บริหารท้องถิ่นไม่กล้าตัดสินใจทั้งที่บางพื้นที่อย่างเทศบาลเมืองยะลาก็แสดงให้เห็นว่าหากท้องถิ่นมีอำนาจและความมั่นใจก็สามารถจัดการภัยพิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับสอดคล้องกับนายไมตรีจงไกรจักรผู้จัดการมูลนิธิชุมชนไทยที่มองว่าปัญหาเชิงโครงสร้างอยู่ที่กฎหมายและงบประมาณซึ่งแทบไม่เปิดช่องให้เตรียมการล่วงหน้าทั้งที่ชุมชนมีความเสี่ยงจำนวนมากนะครับส่งผลให้ท้องถิ่นไม่มีสิทธิ์ไม่มีงบและต้องรอให้เกิดภัยก่อนจึงจะดำเนินการได้ครับ
ผมตั้งหลักจากกฎหมายก่อน คือกฎหมายภัยพิบัติเราเนี่ยมันอยู่ในลักษณะของกฎหมายที่เป็น defensive มากกว่าที่จะเป็น preventive ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยมันจึงไปผลในมึงมันส่งผลในการที่จะ มีแนวนโยบาย ส่งผลต่อการกำหนดแนวนโยบาย หรือแนวทางการปฏิบัติ ของปภในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานท้องถิ่นต่อให้เราไปดูในกฎหมายเนี่ยเปิดช่องไว้ก็ตามแต่ แต่ไม่มีใครกล้า ที่จะใช้เงินในในการป้องกัน อันนี้คือสิ่งซึ่งมันเกิดขึ้นตามข้อเท็จจริง
เอ่อมันต้องปรับตั้งแต่กฎหมายนะ เพราะกฎหมายฉบับนี้ไม่เอื้อให้เตรียมการป้องกันเลย และก็รัฐบาลไม่ให้งบในการเตรียมการป้องกันเลย เรามีชุมชนเสี่ยง สี่หมื่น แต่เราได้งบประมาณปีละหกชุมชน หกชุมชนต่อปีในการเตรียมพร้อมป้องกัน กฎหมายไม่ให้เอื้อเลย เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ต้องแก้แน่ๆ แล้วกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่จริง เพราะเพื่อนใช้กฎหมายอื่นมาเกทับกฎหมายฉบับนี้หมดเวลาเกิดภัย ความหมายก็คือว่าหาดใหญ่ เรามีพรบป้องกัน แต่เราใช้พรบฉุกเฉินกับพรบบริหารราชการแผ่นดินขึ้นมาทับพรบป้องกัน อันนี้มันก็เลยเป็นปัญหาซ้อน
ทุกฝ่ายเห็นตรงกันนะครับว่าข้อเสนอนะครับก็คือวันที่จะมีการทบทวนกฎหมายคลายล็อกการใช้งบประมาณก่อนเกิดเหตุและก็กระจายอำนาจให้ท้องถิ่นมีบทบาทและทรัพยากรในการที่จะรับมือกับภัยพิบัติอย่างแท้จริงครับคุณบุษรินครับการจัดการภัยพิบัติหรือว่าการปฏิรูปการจัดการภัยพิบัตินั้นน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่สภาหลังจากการเลือกตั้งในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ซึ่งเราต้องจับตาดูนะครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะขานรับข้อเสนอของภาคประชาชนอย่างไรบ้างโดยเฉพาะสมุดปกแดงที่มีการพยายามที่จะผลักดันเข้าสู่แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสี่ ว่าจะเป็นไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณวชิรวิทย์ด้วยนะคะ อยู่ที่รัฐสภาในเวลานี้นะคะ